สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านคะ วันนี้ก็เป็นการพบกันในการปฐมนิเทศของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะค่ะอาจารย์เองในนามของคณบดีคณะรัฐศาสตร์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับนักศึกษา เข้ามาสู่รั้วการศึกษาของคณะรัฐศาสตร์นะคะหรือจะเป็นคณะอื่นก็สุดแท้แต่แต่ถือว่าเมื่อก้าวเข้ามาอยู่ในสถาบันแห่งนี้แล้วเนี่ย ความเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของกรุงเทพธนบุรีนะคะก็คงจะทำให้พวกเราเกิดความรู้สึกรักและก็ผูกพันกัน ดังนั้นการได้มาพบกันเนี่ยแม้จะเป็นการพบกันที่ไม่ได้เจอตัวนะคะแต่ก็ถือว่า เราก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์ของโควิดที่ยัง ยังไม่ยุตินะคะแต่อย่างน้อยมันก็เป็นการทำให้เราได้เจอกันนะคะในอีกบรรยากาศหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าหากนักศึกษาได้ตัดสินใจเข้ามาเป็นนักศึกษาของคณะรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยอาจารย์ก็มั่นใจว่านักศึกษาจะได้รับความรู้นะคะ เรามีรุ่นพี่จบไปมากมายหลายรุ่นแล้วนะคะทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเนื่องจากว่าคณะรัฐศาสตร์ก็ถือเป็น คณะแรกเลยของมหาวิทยาลัยนะคะที่ได้มีการเปิดสอนจนถึงระดับปริญญาเอก จนถึงปัจจุบันก็มีสิบกว่ารุ่นแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีนักศึกษาจบมาแล้วหลายรุ่นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่จะทำให้พวกเราซึ่งเป็นรุ่นน้องเนี่ยมีโอกาสมีรุ่นพี่ที่ ทำงานกันอยู่ในหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะทั้งในระดับของการเมืองท้องถิ่นแล้วก็การเมืองระดับชาติด้วย โดยเฉพาะนักศึกษาที่มาเรียนใน ภาควันภาคสมทบนะคะก็คือสำหรับคนทำงานและมาเรียนในวันหยุดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำงาน ส่วนใหญ่ก็จะมีท้องถิ่นเยอะนะคะก็จะมีพวกที่ทำงานอยู่ในอบอตเทศบาลเนี่ยเข้ามาศึกษาต่อยอดความรู้กันมากมาย รวมทั้งในระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกด้วยนะคะนักศึกษาปริญญาเอกเราก็มีความหลากหลายนะคะ มีทั้งที่เป็นนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะกลับมาเพิ่มความรู้หรือเป็นผู้บริหารที่อยู่ในภาครัฐนะคะทั้งในระดับ ระดับตำแหน่งใหญ่นะคะเป็นผู้บริหารระดับกลางระดับสูงขึ้นมาหรือในด้านของ ผู้ที่ทำงานอยู่สายการเมืองนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าเป็นนักการเมืองระดับชาติก็เข้ามาศึกษาด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าถ้านักศึกษาได้ตัดสินใจเลือกคณะรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยอาจารย์ก็มั่นใจนะคะว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้อง ในการเรียนซึ่งใช้เวลาเรียนอยู่ไม่นานนะคะภายหลังสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยก็คงจะได้นำความรู้เนี่ยไปต่อยอดได้นะคะก็ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนค่ะเข้ามาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะที่คณะรัฐศาสตร์ค่ะ